เจ๊มดแดง 7 สิงหาคม 2568 ไทยแรงแบงก์เจ้าหนี้แฮปปี้ ราคาหุ้นไทย ยังคงปรับตัวอย่างร้อนแรง วันนี้บวกไป 13.33% เมื่อลูกหนี้แรงหุ้นแบงก์เจ้าหนี้หลักอย่าง BBL และ KTB ก็แฮปปี้ตามตลาดหลักทรัพย์ ยังไม่อนุญาตให้ขาย short ในหลักทรัพย์ไทย SVI ใช้บริการกฤษลี้ถาวร SVI ตั้งกฤษลี้ถาวรเป็น MD ขณะที่พิทักษ์พฤทธิสาริกร CEO ลาออกด้วยติดภารกิจ โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคม 2568 ขณะที่งบรวมไตรมาส 2 ปีนี้ กำไรลดเหลือ 91 ล้านบาท จากปีก่อนมีกำไรสุทธิ 578 ล้านบาท IRPC ขาดทุนยับ IRPC เผยงบรวม Q2/68 ขาดทุนสุทธิ 2,132 ล้านบาท เทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อน ขาดทุนสุทธิ 732.29 ล้านบาท โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE.com